สวัสดีค่ะน้องถงถงค่ะ น้องถงถงกับสโมสรซูเปอร์คิดขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมบุญถวายคอสมจองแชมป์แด่พระมาภิกษุสงฆ์กับสามเณรกว่า สี่ร้อย รูป ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สี่นาฬิกายี่สิบนาที ณ มุกุฏิสามเณรเปรียญธรรมวัดพระธรรมกาย สามารถร่วมบุญได้ ตามที่อยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมถวายด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ ขอกดไลค์ กดติดตาม และแชร์สคริปต์นี้ด้วยค่ะ 大家好，我是彤彤，我和 Superkids 俱乐部诚挚的邀请诸位善心大德一起供养牛角包可颂给四百多位比丘沙弥。仪式将于二零二二年九月二十五日点二十二举行，上国法身寺沙弥圣良举行。可通过下面的方式来供养，请给我点赞、转发、分享哦，多学习大家的功德，谢谢大家，谢谢大家，再见啦。